สวัสดีครับผมคลิปนี้จะมาพูดถึงอีกหนึ่งผลไม้มหัศจรรย์ที่ ผมเชื่อว่าหลายคนมีติดสวนอยู่แล้วนะครับ นั่นก็คือมะละกอเป็นทั้งผักผลไม้ สมุนไพรที่ทั้งอาหารที่คู่ครัวไทยเรามาช้านานนะครับเพราะอุดมไปด้วยสารอาหารต่างๆมากมายเลยอีกทั้งยังมีประโยชน์ทางด้านเชิงเกษตรอีกด้วยมะละกอเป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยวิตามิน A ครับซึ่งแน่นอนว่า มีผลต่อ สายตาแน่นอนช่วยบำรุงสายตาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการมองเห็นโดยเฉพาะในเวลากลางคืนอีกทั้งยังมีเบต้าแคโรทีน แถมยังมีสารต้านอนุมูลอิสระอีกด้วยนะครับและที่สำคัญครับในมะละกอเนี่ยโดยเฉพาะมะละกอดิบ จะมีเอนไซม์ชนิดหนึ่งที่มีชื่อว่าปาเปนนะครับเอนไซม์กลุ่มนี้จะช่วยย่อยโปรตีนเราจึงนิยมเอามะละกอดิบมาหมักกับเนื้อนะครับเพื่อต้องการยางมะละกอนั่นเองหรือจะนำไปต้มยำทำแกงก็จะทำให้เนื้อเปื่อยเร็วขึ้น นะครับและที่สำคัญครับมะละกอเนี่ยยังมีส่วนช่วย ต้านเชื้อราแบคทีเรียได้ด้วยช่วยรักษาโรคผิวหนังบางชนิดอย่างเช่นกลากเกลื้อนหรืออาการผื่นคันที่เกิดจากสัตว์บางชนิดนะครับก็สามารถใช้ยางมะละกอเนี่ยมารักษาได้ด้วยในวงการเกษตรที่ผมเคยใช้ก็คือจะนำมะละกอดิบมาหมักนะครับมาหมักกับกากน้ำตาลหมักทิ้งไว้ประมาณ10วันอัตราส่วน1:3ก็คือมะละกอดิบ3ส่วนกากน้ำตาล1ส่วนนะครับแล้วก็หมักทิ้งไว้ประมาณ15วันก็สามารถนำมาฉีดพ่นพืชผักไม้ผลไม้ยืนต้นเพื่อป้องกันเชื้อราชนิดต่างๆได้ด้วยแถมยังป้องกันแมลงบางชนิดได้ด้วยนะครับ ส่วนทางด้านของมะละกอสุกเนี่ย ก็เคยทำเป็นคลิปออกไปแล้วนะครับก็คือจะนำมาหมักกับกากน้ำตาลเหมือนกันหมักทิ้งไว้15วันก็กรองเอาเฉพาะน้ำอัตราส่วน1:3เหมือนกันนะครับก็คือมะละกอสุก3ส่วนแล้วก็กากน้ำตาลอีก1ส่วนไม่ต้องแกะเปลือกออกนะครับ ก็สามารถนำมาหมักรวมกันทิ้งไว้ประมาณ15วันก็สามารถกรองเอาน้ำมาฉีดพ่น ไม้ผล หรือแม้กระทั่งมะละกอที่กำลังติดผลก็ได้นะครับอันนี้จะช่วยเพิ่มความหวานได้เป็นอย่างดีเลยแถมยังเป็นพืชที่สามารถปลูกได้ทุกฤดูกาลนะครับแต่ก็มีข้อแม้เหมือนกันเพราะว่ามะละกอเนี่ยเป็นพืชที่อวบน้ำครับไม่ชอบพื้นที่น้ำขังไม่ชอบแฉะเกินไปชอบชื้นแต่ไม่ชอบแฉะ ปลูกได้ทุกฤดูกาลผลไม้ที่มีประโยชน์ดีๆแบบนี้ควรมีติดสวนไว้นะครับ